ยกที่หนึ่ง เอา
โอ้ยโอ้ย
อา
มาเร็ว
มานี่แน่ว่าหาเหลือนี่แน่ศอกบัวเขียว
ฟัน ฟัน
นายเล็กต่อยซ้ายต่อยขวาเสียบเขาเสียบนี่มาสิเอาสิเออ
เฮ้ยอย่าก้มอย่าก้ม
เอาแล้วโอ้ย เสียบ
โอ้ยอย่าก้มอย่าก้ม
เสียบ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 เอาแล้วบัวเขียวเสียบ
มาเร็วแข่งเร็วต่อยดิฟันดิ
เสียบ
เออ
เอา เออว่าหาบอว่าหาบอเออ
หมดอย่าหมดนะอย่าหมดนะเอา
เออ ว่าหาบอลุกบลุกบัวเขียวเอาแล้ว ว่าหาบอ แข้งขวา เสียบซ้ายเสียบ เอา ทีม
ดีดีบัวเขียวโอ้ยโดนศอกครับ
นายเล็กสับศอกใต้คุก เอาเสียบโอ้
ศอกคืนเอาโดนแล้ว
เอาแล้วศอกกับเข่า บัวเขียว
ดันดันดันเอาไปตีไป
บัวเขียวเข่า นายเล็กเอายังไง
หนักขึ้นแล้วฟันเอาแล้วโอ้
สับศอกศอกเอ๊
ย ไป
มาแล้ว
ไม่โดนหมด
เออ เอาแล้วศอกโอ้แข้งซ้ายสูง ซ้าย
อาศัยลูกทนครับ
บัวเขียว โอ้ ไม่ต้องนับเออ โดนเตะลง
โดนเดี๋ยวมีภาพช้ามีภาพช้า
อ่าลุกขึ้นมาไอ้เล็ก อาบน้ำลูกนะ
มีภาพช้าอย่าเพิ่งนะโดนหรือเปล่า มีภาพช้าครับมีภาพช้า มีภาพช้าอยู่ครับมีภาพช้าอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาดูเดี๋ยวมึงนอนสลบนี่ใช่ไหม อัน